คุณเคยเจอปัญหาถังเก็บน้ำที่โฮมออฟฟิศเนี่ยมันรั่วมันตันไหมและส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะสร้างไว้ในนี้ พอสร้างไว้ในนี้เสร็จพอมันรั่วมันตัน เวลาเราจะซ่อมทีนึงเนี่ยเราก็ต้องทุบ
อันนี้คือถังพักน้ำที่อยู่ใต้ดินนะฮะ ซึ่งผ่านการซ่อมมาหลายรอบแล้ว เรียกได้ว่าซ่อมจนเบื่อแล้ว แต่พอผมได้มาเจอถังพักน้ำสี่เหลี่ยมตัวนี้นะฮะ ปัญหาก็จบเลย
ข้างในมันจะมีลูกลอย คือถ้าเวลาน้ำมันน้ำมันเต็มเนี่ยนะ มันก็จะก็จะหยุดเอง เราก็สามารถที่จะเช็คระดับน้ำได้
ติดตั้งก็ไม่ยากนะฮะ แค่หาหลบไว้สักมุมหนึ่ง อันนี้กรณีสำหรับโฮมออฟฟิศที่ไม่มีดาดฟ้าหรือไม่มีพื้นที่นะโฮมออฟฟิศของผมเนี่ยมันเป็นแบบนั้นนะ ถามว่ามันเพียงพอไหม มันเพียงพอใช้ได้ดีทีเดียวเลย แล้วมันก็ประหยัดเนื้อที่ยังสามารถจอดรถได้ สอง คันด้วยนะ ราคาอยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พัน กว่าบาท ก็ผมว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยู่โฮมออฟฟิศเลยครับ